สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นรายการณัฐพนธ์สนทนานะครับ ผมก็จะนำเรื่องที่ผมสนใจนะครับ แล้วก็ศึกษานะเอามาแชร์เผยแพร่นะครับ ให้กับทุกท่านได้ดูนะครับ คราวนี้ ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวปัจจุบันเนี่ยผมก็เป็น อาจารย์ด้านโลจิสติกส์นะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ แล้วก็เป็นอนุกรรมาธิการนะครับ ศึกษาด้านโลจิสติกส์นะครับ ในคณะกรรมาธิการคมนาคมนะครับ วุฒิสภานะครับ นั้นวันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของดิจิทัลโลจิสติกส์ครับ ต้องบอกว่าในเรื่องของโลจิสติกส์เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ มีบริษัทที่เกิดใหม่แล้วก็ตายจำนวนมากเลยครับ สิ่งที่ทำให้ โลจิสติกส์เปลี่ยนแปลงมากที่สุดในช่วงปี 2 ปีนี้นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของ digital disruption นะครับ คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านดิจิทัล ต่อมานะครับก็เรื่องของ เชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 นะครับสองตัวนี้เนี่ยครับเป็นตัวที่เร่งทำให้กระบวนการต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ก่อนนะครับเราสามารถไปนั่งกินในร้านอาหารได้ ปัจจุบันก็มี กระบวนการนะครับส่งอาหารนะครับ มาตั้งแต่ช่วงที่เป็นโควิดระลอกที่ 1 แล้วนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดครับ มีกระบวนการของแพลตฟอร์มครับที่เข้ามาใช้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งหมดนั้นคือเรื่องราวของดิจิทัลโลจิสติกนะครับ โดยที่ สิ่งที่ส่งผลกระทบต่อกระบวนการโลจิสติกทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันส่งผลกระทบมาเป็นเลเวลต่างๆครับ หากดูในภาพท่านจะเห็นได้ว่ามีตั้งแต่ Social Level Network Level Chain Level Firm Level Function Level และ People Level ปัจจุบัน การส่งผลกระทบเนี่ยนะครับในเรื่องของโลจิสติกและปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ด้วยความที่มีระบบโซเชียลมีเดียที่แข็งแกร่งนะครับ และเข้าถึงผู้คนทั้งหมดทำให้ผลกระทบนะครับ มันส่งผลตั้งแต่ระดับ people level ไปยัง social level โดยเฉพาะปรากฏการณ์โควิด -19 นี่ทำให้เห็นได้ว่าผลกระทบที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงกระบวนการโลจิสติกส์หรือการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ธุรกิจ หลาย ๆ ธุรกิจล้มตายหลาย ๆ ธุรกิจเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่ามาจาก กระบวนการของ เทคโนโลยี ที่เข้าถึงผู้คนครับ คราวนี้ ต้องบอกว่าสิ่งที่เรารับรู้กันว่า โลกของเราเนี่ยนะครับมันเดินเข้าสู่ Industry 4 นะครับหรืออุตสาหกรรม 4.0 นะครับท่านเห็นได้ว่าอุตสาหกรรม 4.0 จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ มีการพูดกันมาตั้งแต่ปี 2010 แล้วนะครับ โดยการพูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อของ Cyber Physical นะครับ หมายความว่า อุปกรณ์นะครับจะสามารถ คุยกันเองได้ สื่อสารกันเองได้นะครับ เชื่อมต่อกันได้นะครับ แม้ว่ามนุษย์จะเป็นคนตั้งโปรแกรมนั้นก็ตามนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเข้าสู่ยุคนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่คำว่า Digital Logistics นะครับ เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าใหม่แต่ก็เป็นปัจจุบัน และเป็นสิ่งที่ชาวโลจิสติกเรานะครับไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับ เพราะว่าเรื่องของดิจิทัลโลจิสติกนั้นต้องบอกว่า key มันก็เป็น key ที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากการ วัด key ของโลจิสติกแต่เดิมนะครับ แต่มันทำให้มันเพิ่มมากขึ้น ถามว่าดิจิทัลโลจิสติกเข้ามาเนี่ยมันเพิ่มอะไรครับ เพิ่มประสิทธิภาพการส่งมอบสินค้าและบริการ จากแหล่งผลิตนะครับ ถึงแหล่งที่มีความต้องการได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ลดต้นทุนและก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มแก่สินค้าและบริการนั้นๆ หมายความว่าการนำดิจิทัลโลจิสติกเข้ามาใช้เนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยแข่งขันได้เพิ่มขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะต้นทุนทางด้านโลจิสติกลดลงครับ แต่ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม เกิด value ให้กับสินค้าและบริการเพิ่มมากขึ้น ใน World Economic Forum นะครับ ได้พูดถึงเรื่องของ Digital Transformation of Industry นะครับ ไว้ดังนี้นะครับ โดยที่เดี๋ยวผมจะพูดถึง key ประเด็นสำคัญนะครับ แล้วลองเชื่อมโยงเข้ากับในตัวของ Digital Logistics นะครับ ว่าตัวไหนที่เป็นในเรื่องของ Digital Transformation ที่เรามาใช้ได้บ้างนะครับ เพราะว่าการพัฒนา Digital Logistics นะครับ ปัจจุบันมันจะเป็นการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยี หรือการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีครับ เพื่อไปสู่เทคโนโลยีดิจิทัลครับหนึ่งคือ Internet of Things นะครับ หมายความว่าในโลกทุกวันนี้นะครับ จะมีการเชื่อมโยงนะครับด้วยระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานการตรวจเช็คนะครับ การนับสินค้าการรับสินค้านะครับ การขนส่งทั้งหมดเนี่ย อุปกรณ์จะสามารถเชื่อมต่อได้ระบบอินเทอร์เน็ต รวมไปถึงเรื่องของการเชื่อมต่อของไซเบอร์นะครับ อุปกรณ์ต่ออุปกรณ์ด้วยกันนะครับ ก็จะมีการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อกันนะครับ ก็คือเป็นยุคที่ไร้สายแล้วนะครับ จากนั้นนะครับพูดถึงเรื่องของ Big Data ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง key ครับ Big Data ไม่ได้หมายถึงการเอาข้อมูลมากองรวมกันนะครับ แต่พูดถึงการบริหารจัดการฐานข้อมูลขนาดใหญ่ครับ ที่มีลักษณะของการบูรณาการเชื่อมโยงต่อกันได้ครับ โดยข้อมูลที่มีอยู่นั้นเนี่ย จะต้องสามารถนำเข้ามาสู่กระบวนการการวิเคราะห์นะครับ ที่สามารถ ได้ประโยชน์จากการใช้ข้อมูลนะครับ ไม่ว่าพูดถึงเรื่องโลจิสติกเนี่ยเราอาจจะสามารถพูดถึงเรื่องของ เช่น Google Map นะครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นการนำ Big Data ที่เป็นข้อมูลของผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ แล้วก็จำนวนเส้นทางที่สามารถวิเคราะห์ได้ว่า นะครับ เส้นทางนี้นะครับจะ ติดไม่ติดนะครับ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลจำนวนมากนะครับ ที่ทำการวิเคราะห์นะครับ รวมไปถึงข้อมูลที่เป็นระดับบุคคลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการ Big Data นะครับ จึงเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลมีการกองรวมกันนะครับ เยอะนะครับ กระจัดกระจายด้วย แต่ไม่ได้มีการนำมาเชื่อมโยงนะครับ ใน Big Data เนี่ยต้องมีการเชื่อมโยง เชื่อมต่อนะครับ บูรณาการกันนะครับ เข้าไปสู่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในมุมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ถนนก็ตามครับ หากเราสามารถทราบได้ว่า รถขนส่งประเภทไหนวิ่งผ่านถนนเส้นไหนบ้างเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้ได้ว่าจุดไหนควรที่จะสร้างจุดพักรถนะครับ หรือถนนเส้นไหนเนี่ยที่รองรับการขนส่งที่มีลักษณะการขนเหล็กที่จำนวนมากเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะโครงสร้างที่แตกต่างกัน หรือ มี ความชำรุดในถนนที่แตกต่างกันในแต่ละเส้นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นจุดสำคัญเลยนะครับที่จะต้องนำเรื่องของการบริหารจัดการฐานข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ หรือ Big Data เข้ามาใช้นะครับ อีกคีย์สำคัญตัวหนึ่งครับคือ Autonomous Vehicle นะครับ หรือยานยนต์อัจฉริยะนะครับ ในเรื่องของยานยนต์อัจฉริยะเนี่ยนะครับ พูดได้เลยว่ารวมไปถึงทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนโดยอัตโนมัตินะครับ ปัจจุบันก็มีการพัฒนายานยนต์อัจฉริยะเข้ามาใช้นะครับในโรงพยาบาลนะครับ แต่เป็นลักษณะขนาดเล็กที่เป็น robot ที่สามารถวิ่งรับส่ง ยานะครับ แล้วก็ เอกสารต่างๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คนนะครับ ก็เป็นการลดนะครับ ความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าเมื่อกลับมาสู่ในเรื่องของโลจิสติกเองนะครับในอนาคต พูดถึงเรื่องยานยนต์อัจฉริยะก็จะมีเพิ่มมากขึ้นในทุกๆมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถขนส่งที่สามารถขับเคลื่อนเองได้นะครับ หรือรถที่มีระบบสัญญาณต่างๆนะครับ ในการเชื่อมโยงเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็อาจจะขยายไปจนถึง การขนส่งในทุกรูปแบบในอนาคตนะครับ ต่อมาครับพูดถึงเรื่องของ AI ครับ AI นะครับเป็นระบบปัญญาประดิษฐ์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับมีความสำคัญใน พูดถึงจุดในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ดิจิทัลโลจิสติกเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ปัญญาประดิษฐ์นั้นมันเข้ามาสอดแทรกอยู่ในทุกอุปกรณ์นะครับ ทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ใน Facebook ก็ดีปัจจุบันก็มีกระบวนการที่นำระบบปัญญาประดิษฐ์เข้ามาใช้นะครับ ในการดูเรื่องของความต้องการของผู้ใช้บริการ และก็สามารถเชื่อมโยงไปถึงระบบโฆษณาได้ ในกระบวนการโลจิสติกส์เช่นเดียวกันครับ การใช้ระบบ AI เข้ามานั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์เส้นทาง นะครับ การตรวจนับสินค้า การดูความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ระบบ AI เนี่ยมันสามารถเข้ามาช่วยได้แล้วนะครับ การที่มี AI ก็อย่างที่บอกครับ การพัฒนาสู่ดิจิทัลโลจิสติกส์นั้นทำให้เราลดต้นทุน ลดความเสียหาย ลดความเสี่ยง ลดความสูญเปล่า และเข้าไปสู่การแข่งขัน ฉะนั้นการนำ AI มาใช้จึงมีอีกหลายมิตินะครับ พวกนี้ก็จะพูดแต่เป็น key ไว้ก่อนครับ และเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆมีเวลานะครับ ในณัฐพลสนทนาก็จะเข้ามาอธิบายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ การพัฒนาระบบ สื่อสารของเรานะครับ ที่ให้ไปสู่ระบบ 5G นะครับ ปัจจุบันเป็น 4G ครับ ก็ต้องพัฒนาให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการแข่งขันนั้นนะครับ มันรอไม่ได้นะครับ พวกนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นคีย์สำคัญนะครับ ที่สรุปรวบย่อเอาไว้นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพนะครับ และมีเวลาก็จะนำมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราสรุปได้เห็นได้ว่า การเปลี่ยนแปลงของ โลกโลจิสติกเนี่ยเรากำลัง นะครับไม่ใช่ครับเราตอนนี้เราอยู่ในโลกของดิจิทัลโลจิสติกแล้ว ใครที่หยุดอยู่กับที่นะครับเท่ากับถอยหลังนะครับการแข่งขันนะครับมีความสำคัญมากขึ้นนะครับและที่สำคัญคือประเทศเรานะครับต้องบอกว่า เป็นประเทศที่มีทรัพยากรมากมายนะครับแล้วก็ทำเลเราก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีนะครับเป็นจุดศูนย์กลางในหลายๆด้านในภูมิภาคนี้ เพราะฉะนั้นการพัฒนาประเทศไปสู่ ดิจิทัลโลจิสติกนะครับ ในระดับ มหภาคนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญในระดับ people level ระดับ firm level ในระดับบริษัทเองก็มีความจำเป็นสำคัญที่ต้องเตรียมความพร้อมครับที่จะก้าวไปสู่ตรงจุดนี้นะครับและอย่าลืมที่สำคัญครับคือ key สำคัญที่จะตอบโจทย์ได้ ใน demand ของลูกค้าก็คือเรื่องของ real time นะครับแล้วก็ supply chain visibility นะครับการที่มองเห็นระบบได้ทั้งกระบวนการครับและบริหารจัดการนะครับตอบสนองความต้องการได้อย่างเป็น real time อันนี้คือ key สำคัญครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสั้นๆกระชับครับเราพูดคุยทำความเข้าใจเบื้องต้นเพียงเท่านี้ครับและมีเวลาค่อยมาเจาะลงลึกรายละเอียดเพิ่มเติมต่อครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ